สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องMy wasanใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องMy wasanโดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับความเร็วการคุกคามและเกราะป้องกันคงกระพันนี่คือ3สิ่งที่ทีมโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราคิดที่จะจัดการกับหวังชิวเอ๋อสิ่งที่พวกเขาต้องการจะทำในการต่อสู้ครั้งนี้คือการกระทำให้เธอหมดสิ้นพลังให้มากที่สุด หวังชิวเอ๋อสามารถยอมแพ้ได้แต่เธอชนะการต่อสู้มาแล้ว2ครั้ง คงจะดีสำหรับเธอที่จะยอมรับความพ่ายแพ้เมื่อรักษาความสามารถของเธอไว้อย่างไรก็ตามเธอจำเป็นต้องเอาชนะอีกคนหนึ่งก่อนที่เธอจะสามารถขอให้จบรอบตัวต่อตัว และเริ่มรอบทีมได้ หากหวังชิวเอ๋อยอมแพ้ติงเซียวปูจะยังคงอยู่บนเวทีต่อไป อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นต่อไป มีแนวโน้มที่จะขัดขวางแผนของเธอ ที่สำคัญกว่านั้นหวังชิวเอ๋อเป็นคนแบบไหนสำหรับตัวตนที่หยิ่งทะนงอย่างเธอเธอจะยอมให้คู่ต่อสู้พาตัวเองไปรอบๆได้อย่างไรแววตาคมกริบฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนจะยกหอกขึ้นแสงสีแดงส่องออกมาจากดวงตาของเธอต่อจากนั้นพลังวิญญาณที่เธอปลดปล่อยออกมาก็ถูกแสงสีแดงเพิ่มเข้ามาอีกชั้นหนึ่งติงเสี่ยวปูรู้สึกว่าคู่ต่อสู้ของเขากลายเป็นสัตว์ร้ายยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ดุร้ายเขาเริ่มเครียดเล็กน้อยเมื่อมองเข้าไปที่หวังชิวเอ๋ออีกครั้งเขาเห็นว่าดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือด ในตาสีฟ้าเหมือนแป้งของเธอตอนนี้ได้กระจายความกลัวออกไปหวังชิวเอ๋อเหวี่ยงหอกในมือของเธอและแสงสีแดงทองสองเส้นก็วาบออกมาใยสีดำที่เข้ามาหาเธอถูกทำลายในเวลาต่อมาติงเสี่ยวปูได้เปิดใช้งานเกราะป้องกันคงกระพันอีก2อันอย่างไรก็ตามเขารู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่ภายในเกราะ ป้องกันคงกระพันของเขาทำได้เพียงป้องกันเขาจากอันตรายแต่พวกเขาไม่สามารถทำให้ตัวเขามั่นคงได้ภายใต้การโจมตีซ้ำๆของหอกมังกรทองเขาเริ่มลอยไปรอบๆภายใต้เกราะป้องกันคงกระพัน ข้าต้องการดูว่าเจ้ามีเกราะป้องกันคงกระพันมากแค่ไหน หวังชิวเอ๋อกล่าวอย่างเย็นชา เมื่อวงแหวนวิญญาณที่6ของเธอสว่างขึ้น ดวงตาของเธอก็กระหายเลือดและฉายแสงสีแดงติงเสี่ยวปูเริ่มกรีดร้องข้า ข้ายอมแพ้แล้ว ไฟสีแดงหดลงและหวังชิวเอ๋อยืนขึ้นขณะที่เธอถือหอกมีรัศมีอันทรงพลังอยู่รอบตัวเธอและเธอก็ดูกล้าหาญและกล้าหาญมาก ติงเสี่ยวปูล้มลงกับพื้นและเริ่มหอบอย่างหนักขณะที่เขาเหลือบมองหวังชิวเอ๋ออีกครั้งใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกลัวเขากลัวจริงๆ หวังชิวเอ๋อใช้ทักษะวิญญาณที่1และ2ของเธอก่อนหน้านี้เพื่อเอาชนะเย่ชางชางเธอยังบังคับให้เหมยหงเฉินยอมรับความพ่ายแพ้โดยไม่ต้องใช้ทักษะวิญญาณเดียวอย่างไรก็ตามเธอใช้ทักษะวิญญาณที่6ของเธอกับเขา ในขณะนั้นเขารู้สึกว่าเขาจะรักษาผลกระทบทั้งหมดจากการโจมตีอย่างไม่หยุดยั้งของหวังชิวเอ๋อได้อย่างไร แม้ว่าเขาจะได้รับคุ้มครองจากเกราะป้องกันคงกระพัน สำหรับผู้ตัดสินการตายของเย่ชางชางทำให้เขาไม่มีความมั่นใจ ทุกคนมีเพียงชีวิตเดียวไม่มีใครไม่กลัวความตายอย่างสมบูรณ์ดังนั้นติงเสี่ยวปูจึงยอมจำนนแม้ว่าเขาจะยังมีเกราะป้องกันคงกระพัน5อย่างที่เขาสามารถใช้ได้ และเขามีพลังชีวิตที่เหลืออยู่มากกว่า 80% เขาก็กระตือรือร้นที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ หวังชิวเอ๋อมองเขาอย่างเย็นชาและพูดว่า ข้าหวังว่าเจ้าจะโชคดีในรอบทีมในภายหลัง ขณะที่เขาพูดหอกมังกรทองของเธอก็กลายเป็นลำแสงสีทองและหายไป เธอหยิบขวดนม2ขวดออกมาอีกครั้งก่อนที่เธอจะหันหลังกลับและเดินกลับไปหาเจิ้งจ้าน ผู้ตัดสินเราจะยอมแพ้ในรอบตัวต่อตัวอีก 2-3 รอบถัดไป เราจะไปต่อกันที่รอบทีมเลย หลังจากที่เธอบอกเขาเสร็จเธอก็เดินลงจากเวทีทันที 1-3 เหมยหงเฉินเป็นหนึ่งใน3คนนั้นด้วย จากรูปลักษณ์ของมันหวังชิวเอ๋ออยู่ยงคงกระพันในสายตาของผู้ชม หวังชิวเอ๋อไม่พบการต่อต้านใดๆเลยได้เอาชนะเย่ชางชางเหมยหงเฉินและติงเสี่ยวปูในบรรดา3คนนั้นคนหนึ่งเสียชีวิตและอีก2คนยอมแพ้เมื่อหวังชิวเอ๋อก้าวลงจากเวทีผู้ชมทั้งหมดต่างก็เดือดดาลอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้สาปแช่งโรงเรียนซือไหลเคอร์แต่โทษโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทรา พวกเขาพ่ายแพ้อย่างเลวร้ายเกินไป เมื่อติงเสี่ยวปูเดินลงจากเวทีเขาถูกตบอย่างแรงเซียวหงเฉินตบเขาไปลงที่พื้นสายตาของเขาทำให้เขาดูเหมือนต้องการจะฆ่าใครสักคน งี่เง่าเจ้าทำอะไรอยู่เจ้ามีเกราะป้องกันคงกระพันมากมายทำไมเจ้าถึงยอมแพ้ ติงเสี่ยวปูยังยอมรับความขี้ขลาดของเขาได้พึมพำว่า แต่เธอใช้ทักษะวิญญาณที่6ของเธอข้ากลัว เหมยหงเฉินกล่าวว่าเจ้ากลัวอะไรต่อให้เป็นทักษะวิญญาณที่6ของเธอแล้วยังไงล่ะ เธอเป็นเพียงจักรพรรดิวิญญาณเจ้าคิดว่าเธอสามารถทำลายเกราะป้องกันคงกระพัน2อันในครั้งเดียวได้หรือไม่ แม้แต่วิญญาจารย์8วงแหวนยังทำไม่ได้ใน15วินาทีไม่รู้หรือไง หลังจากที่ถูกตบโดยเซียวหงเฉินติงเสี่ยวปูก็ทนความเจ็บปวดและความอัปยศอดสูอย่างไรก็ตามเขามีปฏิกิริยาเมื่อเห็นว่าเหมยหงเฉินโกรธมากแค่ไหน เขาจ้องไปที่เธอและพูดว่าแล้วเจ้าล่ะทำไมเจ้าไม่พยายามต่อต้านการโจมตีของหวังชิวเอ๋อเมื่อเผชิญหน้ากับเธอทำไมเจ้าถึงเลือกที่จะยอมแพ้ ข้าเหรอ ข้าอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเจ้าหรือไม่เจ้ารู้หรือไม่ว่าพลังวิญญาณที่เธอปลดปล่อยออกมามันมากแค่ไหนเหมยหงเฉินก็ยิ่งโกรธมากขึ้นเมื่อเห็นว่าเขาพยายามรวมเธอไว้ในเรื่องนี้ ติงเสี่ยวปูถอนหายใจพูดขึ้นว่าใช่ความสามารถของเธอจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกถ้าเธอสามารถรวบรวมพลังวิญญาณของเธอได้ อย่างไรก็ตามใครให้เวลาเธอสะสมพลังของเธอ เขาไม่ได้รู้สึกยอมจำนนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขาพ่ายแพ้อย่างน่าอับอายทันใดนั้นชายหนุ่มรูปหล่อก็เดินเข้ามาเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ที่ตึงเครียด เอาละเอาละเราทุกคนอยู่ในทีมเดียวกันการต่อสู้จบลงแล้วเราต้องพักฟื้นเพื่อสู้ในรอบทีมพวกเจ้าคิดว่าเราสามารถชนะด้วยการทะเลาะวิวาทงั้นเหรอสิ่งที่เราต้องการตอนนี้คือการทำงานร่วมกันเราไม่สามารถแพ้ในรอบทีมได้ สายตาของเขามองไปที่ดวงตาของเซียวหงเฉินก่อนที่เขาจะพยักหน้า ชายหนุ่มคนนี้อยู่ในตำแหน่งที่7ในการพบกับสำนักถังแต่เขาก็ไม่สามารถต่อสู้ในวันนั้นได้ เมื่อเขาปรากฏตัวขึ้นความโกรธของเซียวหงเฉินและเหมยหงเฉินก็สงบลง เซียวหงเฉินตบไหล่ติงเสี่ยวปูและกล่าวว่าข้าประมาทเองปล่อยให้อดีตผ่านไปอย่างไรก็ตามเสี่ยวปูเจ้าน่าจะรู้ว่าผลจะเป็นอย่างไรหากเราแพ้ในรอบต่อไป ทุกคนน่าจะจำสิ่งที่องค์รัชทายาทผู้สำเร็จราชการกล่าวถึงเมื่อวานนี้ยังเหลือพวกเราอีก6คนเราสามารถตายได้แต่เราจะไม่แพ้ในรอบนี้ ตกลงติงเสี่ยวปูไม่ค่อยมั่นใจนักเมื่อเขาเห็นเซียวหงเฉินทำให้ท่าทางของเขาอ่อนลงเขาก็พยักหน้าทันทีเหมือนแกะและยืนอยู่ข้างหนึ่ง เซียวหงเฉินหันไปหาชายหนุ่มและกล่าวว่า ดูเหมือนว่าเราจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ของเราสำหรับรอบทีม หลานซูเจ้ามีข้อเสนอแนะอย่างไร หลานซูทำท่าทางและทั้ง6คนรวมตัวกันเพื่อหารือเกี่ยวกับกลยุทธ์ของพวกเขา ในอีกด้านหนึ่งโรงเรียนซือไหลเคอร์มีเวลา 2-3 นาทีในการปรับกลยุทธ์ก่อนที่รอบทีมจะเริ่มขึ้น ผู้นำทีมเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ใต้หัวบินถามด้วยความเป็นห่วง ข้าสบายดีเรามาทำตามแผนกันเถอะ หวังชิวเอ๋อกล่าวจูลู่ที่ยืนอยู่ด้านหลังใต้หัวบินเผยให้เห็นดวงตาที่แปลกประหลาดของเธอและก้มศีรษะลงเล็กน้อยมือของเธอพันกันตรงหน้าเธอ หัวอยู่เฮ้า เฝ้าติดตามพวกเขามาตลอดด้วยพลังทางจิตวิญญาณของเขามันง่ายสำหรับเขาที่จะได้ยินสิ่งที่พวกเขากำลังสนทนากัน ใต้หัวบินยังรู้วิธีแสดงความกังวลแม้ว่าเขาจะมีตัวตนที่หยิ่งผยอง การควบคุมของชิวเอ๋อเหนือพวกเขาค่อนข้างแข็งแกร่งหรือว่าความคิดแปลกๆปรากฏขึ้นในหัวของหัวอยู่เฮ้า หลังจากที่หวังชิวเอ๋อพูดจบเธอก็นั่งลงที่บริเวณรอและหลับตาทันทีเธอพยายามอย่างเต็มที่ที่จะดูดพลังวิญญาณในขวดนมวิญญาณเพื่อฟื้นฟูพลังวิญญาณของเธอ มีเพียงเธอเท่านั้นที่รู้ว่าเธอไม่ได้ชนะการต่อสู้3ครั้งล่าสุดอย่างง่ายดายแม้ว่าพวกมันจะดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายสำหรับเธอการสูญเสียพลังวิญญาณของเธอในการต่อสู้กับเหมยหงเฉินนั้นยอดเยี่ยมมาก อย่างไรก็ตามเธอไม่มีทางเลือกเธอต้องใช้วิธีที่เร็วที่สุดในการเอาชนะคู่ต่อสู้และลดจำนวนของพวกเขาเพื่อเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับทีมโรงเรียนซือไหลเคอร์ แม้ว่าเธอจะทุ่มเทอย่างหนักแต่เธอก็สามารถบรรลุตามแผนได้ เธอใช้พลังวิญญาณของเธอไปมากกว่า 60% ก่อนหน้านี้ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าติงเสี่ยวปูตกใจมันอาจจะมีพลังวิญญาณจำนวนมากกว่านี้ที่ลดลงไป เธอต้องการเวลาในการฟื้นฟูพลังวิญญาณของเธอผ่านขวดนมวิญญาณแม้ว่าความเร็วในการฟื้นฟูของเธอจะเพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อเธอใช้ขวดนมวิญญาณ2ขวดพร้อมกันแต่พลังของเธอก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกันเมื่อเสียงของเจินจ้านก้องกังวานจากเวทีเธอฟื้นฟูพลังวิญญาณมาได้เพียงครึ่งเดียวของสิ่งที่เธอใช้ไป เมื่อเธอลุกขึ้นยืนอีกครั้งและลืมตาขึ้นรัศมีที่โดดเด่นของเธอก็พุ่งออกมาในเวลานี้รัศมีที่เธอเปิดเผยนั้นโดดเด่นกว่าเมื่อก่อนมันครอบงำจนแทบฉีกเวทีใหญ่ออกจากกัน ไปกันเถอะเธอพูดเบาๆนิ้วเท้าชี้ไปที่พื้นแล้วเธอก็เปลี่ยนเป็นลำแสงสีทองขณะที่เธอขึ้นไปบนเวทีข้างหลังเธอคนอื่นๆในทีมตามเธอขึ้นไปบนเวทีในอีกด้านหนึ่งสมาชิกทั้ง6คนจากทีมโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราก็ขึ้นไปบนเวทีเช่นกัน ทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันขณะเดินไปที่ศูนย์กลางของเวที เจิ้งจ้านรู้สึกประทับใจเมื่อมองไปที่ทั้งสองฝ่าย หนุ่มๆวันนี้มาแรงจริงๆ ทั้งสองฝ่ายโปรดรายงานชื่อของเจ้า โรงเรียนซือไหลเคอร์หวังชิวเอ๋อโรงเรียนซือไหลเคอร์ใต้หัวบินโรงเรียนซือไหลเคอร์จูลู่โรงเรียนซือไหลเคอร์นิ่งเทียนโรงเรียนซือไหลเคอร์เซาจินชวนโรงเรียนซือไหลเคอร์หลานซูซูโรงเรียนซือไหลเคอร์หลานโหลหลัวทุกคนจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ดูจริงจังมาก โรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราเซียวหงเฉินโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราเหมยหงเฉินโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราหลานซูโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราชิวยี่โรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราเย่นองเฟิงโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราติงเสี่ยวปู หลังจากได้ยินพวกเขารายงานชื่อหวังชิวเอ๋อก็หันไปมองติงเสี่ยวปูเธอมองเขาอย่างเย็นชาติงเสี่ยวปูสั่นเล็กน้อยเมื่อมองดูเขารูม่านตาของหวังชิวเอ๋อเปลี่ยนเป็นแนวตั้งหรือไม่ ขณะที่พวกเขากำลังรายงานชื่อของพวกเขาไม่มีใครสังเกตเห็นว่าร่างกายของหัวอยู่เห้าสั่นเล็กน้อยแล้วต่อจากนั้นลมกระโชกแรงพัดผ่านเขาแสงรอบตัวเขาบิดเบี้ยวเล็กน้อยแม้แต่สมาชิกที่เหลือจากสำนักถังก็ไม่รู้สึกอะไร ทั้งสองฝ่ายถอยและเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นการต่อสู้เจิ้งจ้านไม่ได้สั่งสอนพวกเขาก่อนการต่อสู้จะเริ่มขึ้นมีประเด็นหรือไม่พวกเขาเป็นศัตรูตัวฉกาจและไม่น่าจะฟังคำแนะนำของเขา ขณะที่ทั้งสองฝ่ายถอยกลับพวกเขากำลังต่อสู้ผ่านการจ้องมองของพวกเขาเมื่อสบตากันดูเหมือนว่ามีมีดจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าหากันทำให้เกิดประกายไฟ หวังชิวเอ๋อก็รู้สึกบางอย่างเมื่อเธอหันกลับไปมองที่สำนักถังในบริเวณรอเธอเห็นหัวอยู่เห้า หัวอยู่เห้ามองไปที่เธอโดยไม่แสดงท่าทางใดๆไม่มีอารมณ์ใดๆบนใบหน้าของเขาหวังชิวเอ๋อตกตะลึงเล็กน้อยเธอหลีตามองแล้วฟื้นตัวอย่างรวดเร็วเธอพาสมาชิกในทีมไปที่ด้านข้างของเวที เมื่อพวกเขาหันหลังกลับทีมของโรงเรียนซือไหลเคอร์ก็เข้าสู่รูปแบบของพวกเขา หวังชิวเอ๋อกำลังยืนอยู่ต่อหน้าทุกคนซึ่งเป็นแกนหลักของทีมทั้งหมดด้านซ้ายของเธอคือใต้หัวบินทางขวาของเธอคือหลานซูซูจูลู่อยู่หลังใต้หัวบินขณะที่หลานโลหลัวอยู่หลังหลานซูซูด้านหลังหวังชิวเอ๋อคือเซาจินชวนตามด้วยนิ่งเทียนมันเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมด้านเท่าเหมือนเดิมแต่มีการเปลี่ยนแปลงในตัวของบุคลากรเซลหงเฉินและเหมยหงเฉินไม่ใช่สมาชิกแถวหน้าสองคนของทีมโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราข้างหน้าเป็นชายร่างสูงที่ชื่อชิวยี่ผิวของเขาเป็นสีแทนมากและเขาสูงมากกว่า2 เมตรดูจากรูปลักษณ์แล้วเขาหนักอย่างน้อย150 กิโลกรัมแขนกล้ามของเขาหนากว่าเอวของหวังชิวเอ๋อขณะที่เขายืนอยู่ตรงนั้นเขาดูเหมือนหมีมนุษย์พี่น้องหงเฉินยืนอยู่ข้างหลังชิวยี่ข้างหลังพวกเขาสองคนคือหลานทูและเย่นองเฟิงติงเสี่ยวปูอยู่ด้านหลังที่ไกลที่สุดโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราก่อตัวเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่ดูแปลกประหลาดมาก รูปสามเหลี่ยมกับรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรัศมีของทั้งสองทีมอยู่ในสถานะที่เป็นศัตรูกันก่อนที่พวกเขาจะเริ่มต่อสู้ ทั้งสองฝ่ายโปรดเตรียมตัวให้พร้อมด้วยเหตุผลบางอย่างเจิ้นจ้านเริ่มรู้สึกประหม่ามากอย่างไรก็ตามเขาก็ตื่นเต้นมากเช่นกันการต่อสู้ครั้งนี้จะต้องเป็นจุดสุดยอดของการปะทะกันในรุ่นน้องในฐานะผู้ตัดสินเขายังกระตือรือร้นที่จะดูว่าใครจะชนะ เริ่มได้ในขณะที่เจิ้งจ้านตะโกนการต่อสู้แห่งเกียรติยศและคุณสมบัติระหว่างสถาบันวิญญาจารย์ชั้นนำและสถาบันวิศวกรรมวิญญาณในทวีปเริ่มต้นขึ้น หวังชิวเอ๋อยกมือขวาขึ้นและหอกมังกรทองของเธอก็ปรากฏบนฝ่ามือของเธอ หลังจากนั้นเธอก็กระโดดไปข้างหน้าและดึงมือขวากลับเธอดูเหมือนจะพุ่งหอกของเธอ ในอีกด้านหนึ่งชิวยี่รู้สึกขนลุกเมื่อหวังชิวเอ๋อทำเช่นนี้ เขาคำรามในขณะที่เขาคิดว่าหวังชิวเอ๋อจะฉีกเขาออกจากกันอย่างไรก็ตาม มือของเขาประสานกันต่อหน้าเขาและมีโล่ทรงกลมขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขาโล่ทรงกลมนี้มีสีเงินขาวมีวงกลมยื่นออกมาตรงกลางและมีลวดลายดอกไม้อยู่ทั่ว รูปแบบเหล่านี้ปลดปล่อยพลังวิญญาณที่อ่อนโยนออกมาตรงกลางโล่มีอัญมณีสีขาวเงินขนาดใหญ่เท่ากับหมัดสองหมัดประสานกัน ขณะที่เขาปลดปล่อยโล่นี้คลื่นแสงสีเงินส่องออกมาจากอัญมณีขณะที่ชิวยี่เทพลังวิญญาณของเขาลงไป แสงสีเงินนี้ปกคลุมทั้งโล่และแม้กระทั่งเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ข้างหลังเขาหลังจากนั้นก็เห็นรัศมีสีฟ้าเย็นเยือกยื่นออกมาจากเท้าของชิวยี่รัศมีนี้เริ่มแผ่กระจายไปทั่วเวที หวังชิวเอ๋อไม่ได้เพียงแค่ทำท่าทางเท่านั้นอย่างไรก็ตามเธอไม่ได้สะสมพลังของเธอในครั้งนี้ในเวลาต่อมาหอกของเธอก็กลายเป็นลำแสงสีทองที่พุ่งตรงไปยังชิวยี่ เสียงแหลมดังก้องไปทั่วทั้งเวที เธอปล่อยอาวุธทันทีที่มีการต่อสู้เริ่มขึ้นนั่นคือกลยุทธ์อะไร เธอวิ่งตามหอกของเธอหวังชิวเอ๋อแตะนิ้วเท้าของเธอกับพื้นและพุ่งไปข้างหน้า ราวกับสายฟ้าพลังวิญญาณสีทองเข้มข้นถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของเธอ วงแหวนวิญญาณดวงแรกและดวงที่สองของเธอสว่างขึ้นและเกล็ดมังกรปกคลุมร่างกายของเธอ เพื่อนร่วมทีมของเธอก็ไม่ช้าเช่นกันอย่างแรกลำแสงสีเส้นพุ่งลงมาบนร่างของหวังชิวเอ๋อพร้อมๆกันซึ่งทำให้เธอเปล่งประกายยิ่งขึ้นไปอีก ทีมของโรงเรียนซือไดเคอร์มีนิ่งเทียนผู้ครอบครองหอแก้วเจ็ดสมบัติซึ่งเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทเสริมที่ดีที่สุดในโลกการควบคุมการเพิ่มประสิทธิภาพ4อย่างพร้อมกันมันเป็นขีดจำกัดของเธอด้วยการสนับสนุนของเธอรัศมีวิญญาณของหวังชิวเอ๋อก็เพิ่มขึ้น ใต้หัวบินจูรู่หลานซูซูและหลานหลัวหลัวก็พุ่งไปข้างหน้าพร้อมกัน พวกเขาแบ่งตัวเองออกเป็นสองกลุ่มและเข้าแถวหลังหวังชิวเอ๋อฝ่ามือขวาของนิ่งเทียนยื่นออกไปด้านหนึ่งของร่างกายหอแก้วเจ็ดสมบัติของเธอเริ่มส่องแสงและเส้นแสงก็พุ่งออกมาจากมือของเธอ กระสวยสีเงินสว่างยาวประมาณ2 เมตรปรากฏขึ้นต่อหน้าเธอเมื่อเธอก้าวขึ้นไปบนนั้นเธอลอยขึ้นไป 2-3 ฟุตแล้วเดินตามคนอื่นๆไป เซาจินชวนยังปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขานาฬิกาย้อนเวลาเวทมนต์ส่องประกายอยู่ข้างหลังเขาอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ใช้ทักษะวิญญาณใดๆณจุดนี้สายตาของเขาจดจ่อไปทั่วทั้งเวที ขณะที่แสงสีทองพุ่งไปข้างหน้าชิวยี่ตะโกนและใช้โล่ป้องกัน แดงแสงสีทองถูกเบี่ยงเบนด้วยเสียงกิ่งดังและกลับมาที่มือของหวังชิวเอ๋อทันทีชิวยี่ถอยกลับไป 2-3 ก้าวในขณะที่โล่ในมือของเขาถูกหอกมังกรทองพุ่งใส่กระเพื่อมด้วยแสงสีเงินที่รุนแรง ในขณะที่ชิวยี่เป็นเพียงราชาวิญญาณ5วงแหวนและวิศวกรวิญญาณระดับ5และโล่ของเขาเป็นเครื่องมือวิญญาณระดับ6ในบรรดาเครื่องมือวิญญาณประเภทป้องกันวิญญาณระดับ6มันเป็นหนึ่งในเครื่องมือวิญญาณที่ดีที่สุดและหายากมากมันหนา1ฟุตและหนักกว่า500กิโลกรัมถึงกระนั้นมันก็ได้รับความเดือดร้อนจากหอกมังกรทองของหวังชิวเอ๋อแสดงให้เห็นว่าหวังชิวเอ๋อแข็งแกร่งเพียงใด มันยากมากที่จะจินตนาการว่าเธอมีพละกำลังมหาศาลเช่นนี้อย่างไรก็ตามทีมโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราเริ่มตอบโต้ณจุดนี้รัศมีสีฟ้าเยือกแข็งแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆมันคือพิษร้ายของคางคกน้ำแข็งเมื่อพิษร้ายแรงนี้แพร่กระจายความสามารถในการต่อสู้ของโรงเรียนซูไรเคอร์ก็จะลดลงอย่างมากแม้ว่าการต่อสู้จะไม่สิ้นสุดในทันทีก็ตามมันเป็นหนึ่งในอาวุธร้ายแรงที่สุดที่ทีมโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราสามารถใช้ได้เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ